วันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ลงนามบันทึกความเข้าใจและข้อตกลงความร่วมมือ ว่าด้วยการพัฒนาด้านวิชาการการเรียนการสอน การวิจัยและบริการวิชาการร่วมกันกับโรงพยาบาลสกลนคร โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคริต ชันชิตปรีชา รักษาราชการแทนอธิการบดี ร่วมลงนามกับนายแพทย์ภูลสวัสดิ์วงศ์วิชิต รองผู้อำนวยการโรงพยาบาลสกลนคร พร้อมด้วยคณะผู้บริหารจากสองหน่วยงานร่วมเป็นสักขีพยานณห้องประชุมสภานักศึกษาอาคาร ยี่สิบ มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร การลงนามดังกล่าวเป็นความร่วมมือเพื่อพัฒนาทางวิชาการร่วมกันด้านการเรียนการสอน การวิจัย และบริการวิชาการ และพัฒนาบุคลากรทั้งสองฝ่าย ตลอดจนทำการวิจัยและพัฒนาร่วมกันในหัวข้อเรื่องที่จะแก้ไขปัญหาชุมชนและประชาชน พร้อมทั้งขยายผลโครงการวิจัยที่มีศักยภาพ สู่การใช้ประโยชน์ในพื้นที่จังหวัดสกลนคร วันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สถาบันวิจัยและพัฒนามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จัดงาน SNRU Research and Innovation Expo Award สองพันยี่สิบสาม ณ ห้องประชุมสถาบันวิจัยและพัฒนา อาคารปฏิบัติการตรวจวิเคราะห์วิจัยเทคโนโลยีและนวัตกรรม โดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์ก้องภพชาอามาตย์ รองอธิการบดี กล่าวที่มาของการจัดงาน และการจัดกิจกรรมดังกล่าวเป็นความร่วมมือกับสำนักงานวิจัยแห่งชาติมีทีมนักวิจัยส่งผลงานเข้าร่วมประกวดทั้งสิ้น ห้า ผลงาน และได้รับเกียรติจากนายธีรวัฒน์บุญสม ผู้อำนวยการกองส่งเสริมและสนับสนุนการวิจัย สำนักงานการวิจัยแห่งชาติ พร้อมด้วยผู้บริหาร และคณาจารย์ร่วมเป็นกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ ในการนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคริตชันชิตปรีชา รักษาราชการแทนอธิการบดีเป็นประธานการมอบรางวัลและเกียรติบัตรให้กับผลงานวิจัยและนวัตกรรมได้แก่ รางวัล Gold Award ผลงานหลอดดูดจากธรรมชาติ รางวัล Silver Award เครื่องอัดเม็ดปุ๋ยอินทรีย์อเนกประสงค์ และรางวัล Bronze Award เครื่องลดความชื้นข้าวเปลือกเคลื่อนที่ได้ใช้พลังงานความร้อนแบบไฮบริด และขับเคลื่อน Brushless Motor ด้วยพลังงานเซลล์แสงอาทิตย์ โดยผลงานที่ได้รับรางวัลจะนำไปใช้ประโยชน์ และต่อยอดสู่เชิงพาณิชย์ ในเวทีระดับภูมิภาคและระดับชาติต่อไป วันที่ ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่โรงยิมเนเซียมมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคริตชันชิตปรีชา รักษาราชการแทนอธิการบดี ร่วมเป็นเกียรติในพิธีปิดการแข่งขันกีฬาสกลนครมิลค์คัพครั้งที่ ยี่สิบสาม ชิงถ้วยพระราชทาน และรับโล่ผู้สนับสนุนการจัดการแข่งขัน โดยนางจุรีรัตน์เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานกล่าวปิดการแข่งขัน และมอบรางวัลให้กับทีมนักกีฬาฟุตบอล และวอลเลย์บอล การแข่งขันกีฬาสกลนครมิลค์คัพเริ่มทำการแข่งขันตั้งแต่พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมให้เด็กและเยาวชนในจังหวัดสกลนคร ได้พัฒนาศักยภาพด้านกีฬาและห่างไกลยาเสพติด มีการจัดการแข่งขัน สอง ประเภทคือ ฟุตบอลชายอายุไม่เกิน สิบสอง ปี และวอลเลย์บอลหญิงอายุไม่เกิน สิบสอง ปี ซึ่งเป็นนักเรียนระดับประถมศึกษาในเขตพื้นที่ สิบแปด อำเภอในจังหวัดสกลนคร การแข่งขันจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหก สิบหก วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ร่วมกิจกรรมเปิดตัวนักขับเคลื่อนยุทธศาสตร์การแก้ไขปัญหาความยากจน สร้างการเปลี่ยนแปลงในระดับพื้นที่แบบบูรณาการความร่วมมือ โดยอำเภอกุดบาก มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร และ เจ็ด ภาคีเครือข่าย ภายใต้การดำเนินโครงการอำเภอบำบัดทุกข์ บำรุงสุขแบบบูรณาการอย่างยั่งยืน โดยมีนายสมเจตพิมพานนท์ นายอำเภอกุดบาก จังหวัดสกลนคร กล่าวเปิดกิจกรรมจากนั้นนายวิรุธวิชาชาติ ตัวแทนวิศวกรสังคม มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร นำเสนอความเป็นมาของวิศวกรสังคม ในการร่วมทำงานเพื่อการพัฒนาเชิงพื้นที่ ร่วมกับชุมชน ต่อด้วยกิจกรรมปลูกดอกทานตะวัน ปรับปรุงดินด้วยเมล็ดพันธุ์ปอเทือง ณ ที่ว่าการอำเภอกุดบาก เพื่อสร้างความสามัคคีแบบบูรณาการความร่วมมือด้วยการพัฒนาพื้นที่โคกหนองนา ในวันที่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จัดงานมหกรรมภูมิปัญญาพื้นบ้านมูนมังอีสานครั้งที่ สิบสี่ สกลม่วนซื่น โดยความร่วมมือของหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง โดยในวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก เป็นพิธีเปิดงาน โดยนางจุรีรัตน์เทพอาจ ผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครเป็นประธาน และผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคริต ชันชิตปรีชา รักษาราชการแทนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร กล่าวรายงานวัตถุประสงค์พร้อมกล่าวต้อนรับผู้ร่วมงาน งานมหกรรมมูนมังอีสานได้ดำเนินการจัดงานเป็นครั้งที่ สิบสี่ ภายใต้ชื่อสกลม่วนซื่น ปีนี้จัดขึ้นในรูปแบบเวทีของการแสดงวัฒนธรรมบริเวณริมห้วยทราย และการเสวนาวิชาการควบคู่กันไปที่หอประชุมจามจุรีหนึ่งภายในงานพบกับการจัดนิทรรศการแบบมีชีวิตสาธิตวิถีสกลม่วนซื่น ประเพณีบุญผเวท ประเพณีบุญบั้งไฟ ประเพณีแห่ปราสาทผึ้ง ประเพณีแข่งเรือยาว และประเพณีไหลเรือไฟ และการประชุมวิชาการและการนำเสนอบทความทางวิชาการ เพื่อการรวบรวมสร้างองค์ความรู้ประเด็นอีสานม่วนซื่น การเสวนาผลงานทางวิชาการ และการประกวดแข่งขันทักษะต่างๆ ศิลปะวัฒนธรรมอีสานร่วมสมัย และมีการออกร้านจำหน่ายผลิตภัณฑ์พื้นบ้านอาหารพื้นบ้านพืชสมุนไพร
สู้กันสู้กัน สู้กัน หนึ่งสองสาม มีชีวิตชีวาหน่อย